สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับร้าน Movie Shop นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวตัวโปรแกรมยิงเบอร์ วี สี่ นะครับอัปเดตใหม่นี้เลยครับตัวนี้ โอเคนะครับผม แรกนะครับผมแล้วก็เปิดมานะครับผมก็จะเป็นเอ่อ ใส่คีย์นะครับคีย์รหัสนะครับผมอัปเดตคีย์รหัสมาใหม่นะครับ ทุกคนดาวน์โหลดไฟล์มาก็จะมีคีย์รหัสเป็นของตัวเองนะครับผมก็ให้มาคัดลอกนี่เลยนะครับผม ให้ใส่รหัสแล้วก็จะมีรหัสรับรางวัลนะครับผมสำหรับการสุ่มผมก็จะยัดโค้ดไว้นะครับสุ่มรางวัล จะมี ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สามร้อยนะครับผม รับรางวัลไปก็แล้วแต่ทุกคนนะครับผมบางคนก็ไม่มีนะครับไม่ได้ ประมาณนี้เลยนะครับ ลองไปสุ่มกันดูอย่างแรกนะครับผมก็ไปเปิดโปรแกรมมานะครับผม ใน ซี เอ็ม บี นะครับผมตัวนี้นะครับผมในโทรศัพท์ใช้ได้นะครับผม ยิงเบอร์นะครับแรงๆเลยนะครับอัปเดตมาใหม่ มีโทรด้วยนะครับตัวนี้ โอเคสำหรับในคอมก็ทำตามนี้เลยนะครับผมแต่ในโทรศัพท์นะครับจะมีคลิปแยกออกไปถ้าใครใช้ไม่เป็นก็ เอ่อติดต่อมาทางไลน์ได้เลยนะครับสามารถซื้อได้ทางเว็บนะครับ โอเค พอรันโปรแกรมมานะครับผมก็วางโค้ดที่คัดลอกมาเมื่อกี้ได้เลยนะครับผมวางเข้าไปปุ๊บนะครับกดรันก็จะมาหน้า ยู ไอ นะครับ เข้าโปรแกรมอย่างแรกนะครับผมก็ให้ใส่เบอร์ แล้วก็ใส่จำนวนการยิงนะครับผมเป็นนาทีนะครับผมตัวนี้ ใช้ได้ถาวรยิงข้อความไม่จำกัดนะครับผม เอาไปใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ อัปเดตมาตัวใหม่ครั้งนี้นะครับผมก็เป็นตัว วี สี่ นั่นเอง ก็ ตัว วี หนึ่ง นะครับผมก็จะเป็นตัวที่แรงที่สุดเหมือนเดิมเลย โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับนี่นะครับโค้ดสุ่มรหัสนะครับผมผมจะมารีวิวแล้วผมก็จะมาสอนใส่นะ ทุกคนก็จะได้โค้ดหมดเลยนะครับผมที่โหลดไปก็มาลองสุ่มเอาในเว็บนะครับผมว่าใครจะได้ไม่ได้ กดคัดลอกมานะครับผม แล้วก็ไปวางที่เว็บ Movie Shop นะครับผมก็คัดลอกไปเอ้ยไม่ใช่ เขียนไป Google Google ก็ได้นะครับผมเอ่อ ไปเอาที่ลิงก์ description ก็ได้นะครับผมใต้คอมเมนต์นะครับเอ้ยไม่ใช่ดิใต้คลิปนะครับผมผมจะวางลิงก์เว็บไว้ ใครอยากติดต่อสอบถามอะไรก็ติดต่อมาที่ไลน์นะครับผมในดิสผมไม่ค่อยได้ตอบนะครับผมก็ใส่เข้าสู่ระบบไปใครที่ไม่มีรหัสนะครับผมก็ให้สมัครที่เรียบร้อยนะครับผม เลื่อนลงมาปุ๊บนะครับผมมาตรงที่กรอกโค้ดนะครับนี่จะมีอยู่นะครับ ก็ใครที่สนใจซื้อของนะครับผมก็ ซื้อได้ที่เว็บนะครับผมก็สินค้าแนะนำก็จะมีสามตัวนะครับผมใครอยากซื้อเพิ่มเติมก็กดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมมียิงดิสอะไรทุกอย่างครบจบหมดนะครับ แล้วก็วางโค้ดลงไปนะครับผมแล้วก็กด เอ่อกรอกโค้ดนะครับผม นี่ ได้รับ เสร็จสิ้นนะครับผมก็อันนี้ก็ผมวางโค้ดไว้สามสิบบาทนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากให้แจกของอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมขอบคุณครับ